แม่นอยู่เมื่อคืนมาลมเนาะ ลมลมลมตอนนี้เก้าโมงลมแล้วจ้ะทุกคน
เย็นร่มเย็น
คุณน่ะวะ
น่าอยากจะกินอะไร
มันคือมาลมจั่งซี้หั่น มื้อเช้าบ่ลมดิ เมื่อเช้าบ่ลมเลย ลมหนาวนั่งตากแดด คุณน่ะลมคักลมแน่เต้นเต้น
มันได้เงินกับวัด ละวัดละหาพันจ้อยอีกครั้ง
ปลิวเบิด
โอ้มันก็วัดวัดละหาพันอยู่ ไม่แต่ว่าเท่าไหร่ เว้ยแล้วมันน้องเขาหลายเนาะ คนละแสนคนละแสน
ยายออกอีเวนต์มา เดี๋ยวน้องกินมาพุ่นน่ะ
ไอ้ล้มบักอีกันอีจุ๋ม บักเบ หาหกคนจ้อย หาดอนมาหาว่ากัน ไหลล้มบักหยัง
ประเทือง ประเทืองบุประเทืองนามสกุลบุญขันบ่
ยัง ยัง
ประเทือง เห็นอยู่ในการ์ด
ยังยาเงิน
เออยาเงินบ่นึกว่าแม่นลุงเทียง
มันก็เห็นมันได้เงินหอมหลายอยู่ดิ มันพอได้เห็นอยู่เขาก็ได้
ป๊าดลมคักลมแน่พุ่นน่ะ ดอกมะม่วงปลิวว่อนว่อน เต้นเด้อบัดนี้
ประมาณนี้ต้นผาป้ามันก็ออกใส่กำแพง
โอ้ ลมตอนเช้า
ยอดต้นผาป้าก็หาพัน
พุ่นน่ะ
มันเจ้าบ้านก็ออกผู้ละร้อยผู้ละยี่ละมันก็ได้หลายเงินอะไรพวก หาฟ้าต้นกำแพงใส่กำแพงเหรอ
คุณตาหนาว
ต้นมันก็หาพัน บ่วัดกับ หาพันสองบาทกับหมื่นห้า หมื่นหนึ่งแล้ว ต้นมะไฟก็เป็นหมื่นห้า ใครอยู่ดีมันทำบุญก็ได้
อืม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 
ยังอยู่เชียงอ่ะ หัวเชียงมันแล้ว ยังบวชเป็นเชียง กินบัดนี้
อืมเสียงเงียบ ลมปานนี้ขึ้นคือสิขึ้นได้
อืมมันยากที่จะสร้างอ่ะ
เด้ พี่ดอนคือบ่โทรนำ
หมูหมูบอกบอดไปใจลุงแล้วจี
โอ้ ร้อยที่แปด
โอ้บักอันนี้บอกว่าเออเออพนายามคืนวัน ลุงไม่เปิดใจจะบอกโยกกับไปงั้น บอกโทษจะเจ้า ยายบอกไว้แล้วมีไรลุง
นี่สิหนาวคั้นตุ้นตั่ว
ก็สิได้เงินใจอยู่ตัว อืมนายลูกนายหลานนี่
อ้าวตำตำแล้วก็ตำตำ
อืม เรื่อง อืมก็ไปเก็บผ้าเก็บผ้าม่านผ้า เย้ยละ
โยอยู่อยู่เอิ้นโยมาแล้ว มันเป็นสีส้มยายคือบ่เป็นสีแดง
<coughs> อีจ้อยก็อีจ้อยว่าจะมาส่งมัน นี่รถประจำไม่ยายอยู่ว่าหั่นเนาะ รถหาไม่กินไม่ยายเจ้าว่าหั่นเนาะ จ้อยไม่ยายล้อม
หนาวค่ะทุกคน ลมพัดแววแววแวว
อืม
อืมเดี๋ยวบ่เห็นว่ามันแดงบ่ แดงใจวาย ป๊าด
บ้านก็ใช่หรอ
แดงคักแดงแน่
หนาว
หมากคำหมาก
ทางนี้หันบ่บ่หนาวดิอุ่นอยู่เฮียนเขา มันบังเฮียน
คำหมากแดงมาก อืมทุกคนดู แต่ยาแล้วต่ำมั้งนั่น เอ๊ะแดงค่ะ พี่ตูบหนาวเหรอพี่ตูบ เออ อ้าว ลมมา เพื่อ
เอากิน
<laughs> อาหารหวานเขา
มันไปจุดตู้หมาไปสมกับข้าวกัน แต่เคยกล้องกระดาษแล้วมัน
อาหารหวานคาวคุณยาย โอเคทุกคน ลมลมมากๆ พัดจนต้นบักม่วงปลิววนๆ ข้าวคั่วค่ะ ไปจะไปสวน โอ้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ Thank you for watching channel จ้า บ๊ายบาย See you again to next time พูดยายแล้วหนาว ตายายคนละหมู่ บ๊ายบายค่ะ